นะครับ ร้อยนะครับ น้ำเป็นยังไงพอ
สุดยอด
สุดยอด จากหอยโข่ง 1,100 วัตต์ 2 นิ้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญ บ้านหนองบัวนะครับ ตำบลโนนสูงนะ วันนี้ รุ่นมาวันนี้เป็นปั๊ม2 in 1 นะครับ ก็คือแผงชุดเดียวใช้ปั๊ม 2 ตัวนะครับ เป็นบ่อบาดาล 6-4 นะครับ บ่อบาดาล 6-4 เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมที่บ่อนะ โอเค ไป อันนี้บ่อบาดาล แบบนี้เขาเรียกบ่อ 6-4 นะครับ 6 ก็คือ ไอ ขอบนอกเนี่ยครับ แล้วก็จะมีตัวไอ4 นิ้วตัวนี้ นะครับ 4 นิ้วตัวนี้คือถึงก้นบ่อเลยนะครับ ตัวนี้ถึงก้นบ่อเลย เป็นท่อแบบหนาเลยนะครับ ลูกค้า ทำพิเศษนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นบ่อที่ดีเลยนะครับ ถ้าบ่อแบบนี้คือทนใช้ได้ยาวๆนะครับ ความลึก 40 เมตรนะครับ ตัวนี้เราก็จะมี สระตัวนี้นะครับ ตัวนี้หอยโข่งตัวหนึ่งนะครับ ดูดจากตัวนี้ขึ้น นะครับ แล้วก็จะอัดไปยัง ส่วนต่างๆของสวนนะครับ ตัวนี้เป็นงาน 4 แผงนะครับ นี่เป็นบ่อบาดาล 6-4 นะครับ นี่ 6-4 ข้างใน 4 ข้างนอก 6 นะครับ 750 วัตต์ 14.5 คิว ย้อนเลย ก็จะลงกับปอก 4 พอดีนะครับ จะแน่นๆหน่อย ค่อยๆ หมุนลง ท่อซี่นี่ฮอดก้นบ่อเลยนะพ่อ
แม่นแหละพอสายไฟ ผลจึกเลย
แบบมาตรฐานเลยเด้อนี่
เอาไปมาตรฐานได้บอกช่างเป็นผู้เจาะ
ครับ
เลยตามช่างให้
แบบนี้ก็คือการบ่อพังบ่อถล่ม 100% แบบ อยู่ยาวๆเลย
ที่เคยเฮ็ดมาบ่
แม่น แต่ส่วนมากที่เราเห็นกันนั่นคือจะคุ้มแค่
นี่ตัวนี้
ข้างบนฮอดชั้นหิน ประมาณเต็มที่ก็8 เมตร 2 ท่อน
แล้วนั่นก็บ่ฮอดซ้ำแต่ท่อนมัน
แม่น อันนั้นคือเจาะทั่วไป
แม่น
แต่คันพูดเจาะแบบนี้ได้นี่โอเคเลยครับ
ไม่ได้นั่นแหละเป็น หัวจะต่อ
บรรยากาศนะครับ นี่ ก่อนหน้านี้ไม่มีฝนนะครับ มีแดดตลอดวันนี้ช่างมานี่ เมฆตามมาเลยนะครับ <laughs> เป็นทุกที่ที่ไป
มาเลย ตามสูตรมาเลย
ตามสูตรเป๊ะ
มันแจ้งเมื่อวานให้เป็นแดดดีกว่า
เนาะ
ผมเช้าถึงว่าแดดดีแท้แล้ว
มาดูแผงนะครับ ตัวนี้ 750 วัตต์ตัวปั๊มนะครับ แต่ว่าพิเศษนะครับ พิเศษ จัด 350 4 แผงมาเลยนะครับ mono half cut cell AR coating ตัวใหม่นะครับ ตัวที่เป็นกระจกมันๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เซลล์เขาสวยนะครับ multi busbar เลย นะ4แผงนะครับ เพื่อความ smooth ของน้ำนะครับ จัดให้คุณพ่อเขาเลยที่ขุนหาญวันนี้นะครับ รอชมนะครับ ทีมงานกำลังลงปั๊มกันนะครับ control นะครับ ตัวนี้ control ก็จะ ยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับ2ตัว มีคันเอาขันไอ้3ทางนะครับสลับใช้งาน ปั๊ม2ตัวนะครับ มีหอยโข่ง ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ submerse 1ตัวสลับใช้งานเนาะ มาแล้วนะครับ น้ำเรา ท่อ2นิ้วนะครับ เต็มเลยนะครับเนี่ย ท่อ2นิ้ว อุ้ย ใสดีเลยเนาะน้ำ ยกขึ้นบ้างดูกะแห้งอยู่อ่ะ โอ้ ฮะ นี่น้ำไม่ธรรมดานะครับ ถ้าออกประมาณนี้นะครับ ท่อ2นิ้ว 14.5 คิว 750 วัตต์นะครับ อันนี้ลงปั๊มที่32 เมตรนะครับ บ่อ 40 เมตร แรงเลยทีเดียวนะครับ แผงด้านหลังที่เห็นนะเป็น 350 วัตต์ mono half cut cell นะครับซันฟรี4แผง อันนี้ปั๊มตัวแรกนะครับ เดี๋ยวมีตัวที่2อีกนะครับ อันนี้มีปั๊มมา2ตัวเนาะ เดี๋ยวไล่น้ำยาวๆ
เกม
กำลังยางฟาร์ม
เอาคุณเม็ดอ่ะ คุณเม็ดอ่ะ รักคุณเม็ดอ่ะ
ดูมุมนี้กันบ้างนะครับ ก็ออกได้ดีนะครับ ออกได้ดีเลยนะครับ ดูมุมหน้าแผงกันบ้างนะครับ ไหลได้ดีนะครับ ท่อ2นิ้ว โอ้4แผง สุดยอดนะครับ สุดยอดนะน้ำบ่อนี้นี่ อันนี้แดดเริ่มบดแล้วนะครับ ฟ้า เนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็ยังออกเต็มท่ออยู่นะครับ2นิ้ว เดี๋ยวดูสเปคหอยโข่งของเราวันนี้นะครับ เป็น 1,100 วัตต์นะครับ 26 คิว ท่อ 2 นิ้วนะครับ Enduro นะครับ control ก็แยกนะครับ submerse ตัวบนหอยโข่งตัวล่างนะครับ แยกกันเลยนะครับ สลับใช้งานนะครับ ป้องกันกล่องร้อนนะครับ จริงๆใช้กล่องร่วมกันได้นะครับ แต่ว่า ยังไงเขาก็ให้มาอยู่แล้วนะครับ ปั๊มตัวหนึ่งกับกล่องตัวหนึ่งก็แยกกันพักกล่องใช้งานไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับ ดูน้ำกันต่อนะครับ หลังจากเราเปิดทิ้งไว้นะครับ กินข้าวนะครับ 2 นิ้วก็เต็มนะครับ นี่ เต็มเลยนะครับท่อ 2 นิ้ว เมื่อกี้น้ำบริเวณนี้ยังไม่มีนะครับ มีเฉพาะตรงนี้เนาะตอนต้นคลิป อันนี้เริ่มไปนู่นแล้วนะครับ น้ำ ตัวนี้เป็นน้ำที่เราดูดจากหอยโข่ง 1,100 วัตต์ 2 นิ้วนะครับโอ้สุดยอดเหมือนกันนะครับ สุดยอดเลย แรงนะครับ ท่อ 2 นิ้ว 26 คิวนะครับ 26,000 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ ครับ วันนี้เขาอยู่ไอ้
วัดหนองบัวขุนหาญ
ขุนหาญ บ้านหนองบัวนะครับ งานติดตั้งปั๊มหอยโข่งกับ submerse 2ตัวเรียบร้อยนะครับน้ำเป็นยังไงวะ
สุดยอด
สุดยอด ตรงปกคือในคลิปเนาะ
ตรงปก ครับผม
อันนี้ FC จากทาง YouTube ครับ
ครับแมนติดตามอยู่ตลอดครับผม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
ต้น
เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเราวันนี้นะครับ หอยโข่งและ submerse นะครับ4แผง ครับ งานท่อร้อยสายนะครับเก็บเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับปั๊มก็ทดสอบจบ